สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมรับชมข่าวในพระราชสำนักประจำค่ำนี้ กับคุณปฏิมากรใจอ่อนและดิฉันมุนทริกาเอี่ยมคงศรีค่ะ
ค่ะ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทอดพระเนตรการจัดการเรียนการสอนด้านวิทยาศาสตร์ประยุกต์ของวิทยาลัยเทคนิคและธุรกิจแห่งกรุงเบอร์ลินวิทยาเขตวิลเฮมอินเนนโฮฟที่เน้นภาคทฤษฎีควบคู่กับการปฏิบัติงานจริงโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
วันที่ 26 มิถุนายน 2557 เวลา 11:45 น.ตามเวลาท้องถิ่นของสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี ช้ากว่าเวลาที่ประเทศไทย 5 ชั่วโมง สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปวิทยาลัยเทคนิคและธุรกิจแห่งกรุงเบอร์ลิน วิทยาเขตวิลเฮมอินเนนโฮฟ ศาสตราจารย์มัทธิอัส คเนา รองอธิการบดีวิทยาลัยเทคนิคและธุรกิจแห่งกรุงเบอร์ลินฝ่ายวิจัย ศาสตราจารย์มีโคบาส รองหัวหน้าภาควิชาวิศวกรรมสิ่งแวดล้อมและพลังงานทดแทน ศาสตราจารย์บริกทาครูเซอร์ รองหัวหน้าภาควิชาวิศวกรรมโยธา เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ วิทยาลัยแห่งนี้เป็นวิทยาลัยเทคนิคด้านวิทยาศาสตร์ประยุกต์ที่ใหญ่ที่สุดในกรุงเบอร์ลิน ตั้งอยู่ชานเมืองทิศตะวันออกเฉียงใต้ของกรุงเบอร์ลิน มี2วิทยาเขต คือวิทยาเขตเทรสโคอัลเล่และวิทยาเขตวิลเฮมอินเนนโฮฟ รวมนักศึกษากว่า 13,000 คน บริเวณวิทยาเขตวิลเฮมอินเนนโฮฟเดิมเป็นเขตอุตสาหกรรม เป็นที่ตั้งโรงงานผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้าของบริษัท AEG และโรงงานผลิตสายเคเบิลโอแบชเบรวิทยาลัยมีลักษณะเป็นมหาวิทยาลัยวิทยาศาสตร์ประยุกต์ มุ่งผลิตบัณฑิตที่มีความรู้ความสามารถในด้านการงานอาชีพ เปิดสอนหลักสูตรปริญญาตรีและปริญญาโท 74 หลักสูตร ในสาขาวิศวกรรมศาสตร์ เศรษฐศาสตร์ เทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ วัฒนธรรม และการออกแบบ การเรียนการสอนเน้นการเรียนรู้ภาคทฤษฎีควบคู่กับการปฏิบัติ และเสริมหลักสูตรด้วยการสอนภาษาต่างประเทศ นักเรียนที่เข้าเรียนในสถาบันนี้ส่วนใหญ่มาจากนักเรียนสายวิชาชีพ หรือมีประสบการณ์การทำงานมาก่อน มีการไปปฏิบัติงานจริงกับสถานประกอบการในสาขาเทคนิคอุตสาหกรรมวิศวกรรมศาสตร์ เศรษฐศาสตร์ การจัดการอสังหาริมทรัพย์ การบูรณะปฏิสังขรณ์และการพัฒนาเทคโนโลยีเพื่อสนับสนุนการดำรงชีพ โอกาสนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้นักศึกษาไทยหลักสูตรปริญญาโท สาขาการก่อสร้างและบริการจัดการอสังหาริมทรัพย์กราบบังคมทูลเรื่องหลักสูตรที่ได้เริ่มศึกษา ตั้งแต่การออกแบบ การก่อสร้าง และการใช้อาคารเมื่อก่อสร้างเสร็จ นักศึกษาจะได้ศึกษาทั้งงานด้านอสังหาริมทรัพย์ของกรุงเบอร์ลิน และไปศึกษาที่เฮลซิงกิของฟินแลนด์ เพื่อพัฒนาผลงานให้สอดคล้องเหมาะสมกับการอยู่อาศัยและคำนึงถึงสิ่งแวดล้อม จากนั้นทรงพระดำเนินไปทอดพระเนตรการเรียนการสอนสาขาวิชาพลังงานทดแทนของวิทยาลัย ได้แก่ กระบวนการใช้เครื่องจำลองแสงอาทิตย์ ด้วยการติดตั้งหลอดไฟที่มีแสงเทียบเท่ากับแสงของดวงอาทิตย์ เพื่อทดสอบคุณสมบัติต่างๆของแผงโซลาร์เซลล์ เช่น ประสิทธิภาพการเปลี่ยนพลังงานแสงอาทิตย์เป็นพลังงาน เครื่องวัดกลิ่นของวัสดุก่อสร้าง ที่ทำให้เกิดกลิ่นไม่พึงประสงค์ เพื่อตรวจหาและแก้ไข ไม่ให้นำส่วนประกอบที่มีกลิ่นมาทำวัสดุก่อสร้าง ทอดพระเนตรอาคารฝึกงานตัด ต่อ เชื่อม หล่อโลหะ ทำตัวถังรถยนต์และอะไหล่ต่างๆ ที่สำคัญคำนึงถึงความปลอดภัยของนักศึกษาขณะทำงานด้วย การจัดการเรียนการสอนของเยอรมนีที่เน้นทั้งด้านวิชาการและการฝึกงานในโรงงาน หรือธุรกิจอุตสาหกรรมทำให้เกิดประโยชน์ด้านการพัฒนาทักษะของนักศึกษา ได้เข้าใจถึงการทำงานในภาคอุตสาหกรรม และทำให้เกิดการจ้างงานตามความต้องการอย่างแท้จริง โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงานจากกรุงเบอร์ลิน สหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีทรงเยี่ยมราษฎรและหน่วยแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีในพื้นที่จังหวัดสกลนคร วันนี้เวลา 14 นาฬิกาสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี ประทับเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่งซึ่งกองทัพเรือจัดถวาย เสด็จไปยังโรงเรียนภูดินแดงวิทยาหมู่ที่ 14 บ้านนาสวรรค์ตำบลหนองสนม อำเภอวานรนิวาส จังหวัดสกลนครทรงเยี่ยมราษฎรและหน่วยแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีจังหวัดสกลนครบ้านนาสวรรค์มีราษฎร 150 หลังคาเรือน ประชากร 770 คน ประกอบอาชีพเกษตรกรรม ทั้งนี้สมเด็จ พระศรีนครินทราบรมราชชนนีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จังหวัดสกลนครเป็นจังหวัดแพทย์อาสาลำดับที่ 7 ในการนี้โปรดให้หน่วยแพทย์อาสา หน่วยแพทย์พระราชทานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์มาตรวจรักษาประชาชนร่วมกับหน่วยแพทย์พอสวทั้งด้านโรคทั่วไปแพทย์แผนไทยและทันตกรรมรวมทั้งสิ้น 596 คนส่วนมากป่วยด้วยโรคระบบกล้ามเนื้อโอกาสนี้ทรงเยี่ยมผู้ป่วยนำเฝ้า 10 คนอาทิผู้ป่วยไตบวมจากท่อไตตีบปานเส้นเลือดภูมิแพ้ตัวเองและเด็กดักแด้โดยทรงซักถามอาการเจ็บป่วยด้วยทรงความห่วงใยพร้อมกับทรงมีพระวินิจฉัยร่วมกับคณะแพทย์ที่ทำการรักษาและโปรดให้ส่งตัวไปรักษาต่อยังโรงพยาบาลต่างๆตามความเหมาะสมของโรคพร้อมกันนี้โปรดให้หน่วยสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์จากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์และมหาวิทยาลัยมหิดลร่วมกับปศุสัตว์จังหวัดสกลนครมาร่วมรักษาโรคให้แก่สัตว์เลี้ยงด้วย ในการนี้นายแพทย์ยุทธโพธารามิกเลขาธิการมูลนิธิพอสวนำอาสาสมัครพอสวจังหวัดสกลนครในนามตัวแทนอาสาสมัครพอสวทั่วประเทศถวายพระพรแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติวันที่ 4 กรกฎาคม 2557 จากนั้นพระราชทานพระโอวาทเพื่อเป็นข้อคิดในการปฏิบัติหน้าที่
ใจข้าพเจ้าเอง ยังสู้ อยากทำงานมาก โดยเฉพาะ งานผอ.สว เป็นงานที่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงมอบหมาย ให้ข้าพเจ้าดูแล และเป็นงานที่ ข้าพเจ้ารักอยู่แล้ว คือ อยากช่วยเหลือ ราษฎร ที่อยู่ในถิ่นทุรกันดาร ให้มี สุขภาพพลานามัย ที่ดีขึ้น และข้าพเจ้าก็ ซาบซึ้งในน้ำใจของทุกท่าน ที่ทุกท่าน สละ ประโยชน์ส่วนตน เพื่อ มาเป็นผอ.สว มาดูแล ราษฎร ในถิ่นทุรกันดาร ตามพระราชปณิธานของ สมเด็จย่า
พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสทรงปฏิบัติพระกรณียกิจวันนี้ดังนี้เวลา 15:20 น.พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสเสด็จยังห้องประชุมหนึ่งกระทรวงมหาดไทยเขตพระนครทรงเป็นประธานการประชุมภริยาผู้ว่าราชการจังหวัดพร้อมกันทั่วประเทศในฐานะประธานคณะกรรมการอุปการะเยาวชนประจำจังหวัดทุกจังหวัดของมูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้าเพื่อเยาวชนในพระบรมราชินูปถัมภ์และประธานเข็มพุ่มเพชรสัญลักษณ์มูลนิธิแก่ปลัดกระทรวงมหาดไทยผู้สนับสนุนงานมูลนิธิและประธานแก่ผู้ดำรงตำแหน่งประธานคณะกรรมการอุปการะเยาวชนประจำจังหวัดที่ได้รับการแต่งตั้งใหม่ในปีนี้เพื่อเป็นขวัญกำลังใจ แก่ผู้ดำเนินงานของมูลนิธิในจังหวัดต่างๆมูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้าเพื่อเยาวชนในพระบรมราชินูปถัมภ์ก่อตั้งในโอกาสสมโภชกรุงรัตนโกสินทร์ 200 ปี มุ่งพัฒนาคุณภาพชีวิตเยาวชนผู้ยากไร้ด้อยโอกาสทุกจังหวัดเป็นเวลาถึง 32 ปีนอกจากนี้ยังปลุกจิตสำนึกรักสถาบันชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์โดยจัดกิจกรรมพิเศษเพื่อเฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศลในปีมหามงคลต่างๆเป็นประจำปัจจุบันได้มอบทุนการศึกษาแก่เยาวชนทุกอำเภอทุกสังกัดทุกระดับการศึกษาปีละประมาณ 2,600 ทุนคิดเป็นเงินปีละประมาณ 7 ล้านบาท จากนั้นเสด็จยังเมรุวัดมกุฏกษัตริยารามเขตพระนครในการพระราชทานเพลิงศพนายสมบูรณ์ลีสวรรค์เป็นกรณีพิเศษนายสมบูรณ์ลีสวรรค์เกิดเมื่อวันที่ 29 ธันวาคม 2467 เป็นบุตรของนายชักและนางง้อลีสวรรค์ครอบครัวย้ายภูมิลำเนาจากสาธารณรัฐประชาชนจีนมาประกอบสัมมาอาชีพที่อำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรีเมื่อสำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้นได้เปิดกิจการสถานีบริการน้ำมันและขยายกิจการสู่การค้ารถยนต์หลายบริษัทจนกระทั่งได้รับความไว้วางใจจากบริษัทแห่งหนึ่งและเปิดกิจการเป็นตัวแทนจำหน่ายรถยนต์รถบรรทุกเป็นรุ่นแรกของประเทศไทยและขยายตัวไปทั่วประเทศทั้งมีจิตศรัทธาทำนุบำรุงศาสนาสร้างศาลาวัดและอาคารเรียนให้แก่โรงเรียนที่ขาดแคลนอย่างต่อเนื่องด้านครอบครัวสมรสกับนางสุภาลีสวรรค์มีบุตรธิดารวม 10 คนนายสมบูรณ์ลีสวรรค์ถึงแก่กรรมด้วยโรคชราเมื่อวันที่ 17 มีนาคม 2557 สิริอายุ 90 ปี
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานความช่วยเหลือแก่ราษฎรในพื้นที่จังหวัดสระแก้ว เวลา 14:30 น.พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์องคมนตรีเป็นประธานในโครงการพระราชทานความช่วยเหลือแก่ราษฎรจังหวัดสระแก้วในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานความช่วยเหลือแก่ครอบครัวเด็กหญิงมนเทียนโพพุ่มราษฎรตำบลทุ่งมหาเจริญอำเภอวังน้ำเย็นซึ่งได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายฎีกาขอพระราชทานความช่วยเหลือและได้รับพระราชทานความช่วยเหลือเป็นทุนสนับสนุนการก่อสร้างที่อยู่อาศัยในโอกาสนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วและผู้แทนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้รับมอบสิ่งของพระราชทานจำนวน 500 ถุงพร้อมกันนี้โรงพยาบาลรามาธิบดีออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่หน่วยทันตกรรมให้บริการตรวจรักษาแก่ราษฎรตลอดจนหน่วยงานต่างๆในจังหวัดสระแก้วมาบริการให้ความรู้แก่ราษฎรเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลด้วย
รองประธานมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยเชิญถุงยางชีพพระราชทานมอบให้ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดชุมพร พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสโปรดให้นายอภัยจันทนาจุลกะรองประธานมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยเป็นผู้แทนพระองค์เชิญถุงยางชีพพระราชทานถวายแด่พระสงฆ์จำนวน 25 รูปมอบถุงยางชีพพระราชทานแก่ผู้สูงอายุผู้พิการและราษฎรผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่อำเภอปะทิวอำเภอท่าแซะอำเภอเมืองชุมพรและอำเภอพะโต๊ะที่ได้รับความเดือดร้อนจำนวน 2,000 ครัวเรือนสร้างความปลื้มปิติให้แก่ราษฎรที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณทั้งนี้เมื่อวันที่ 21 ถึง 24 มิถุนายนที่ผ่านมาได้เกิดภาวะฝนตกหนักทำให้น้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมบ้านเรือนและเรือกสวนไร่นาของราษฎรในพื้นที่ 4 อำเภอ 10 ตำบล 91 หมู่บ้านในจังหวัดชุมพรราษฎรเดือดร้อนกว่า 5,000 ครัวเรือนถนนชำรุด 104 สายฝาย 2 แห่งมูลค่าความเสียหายเกือบ 10 ล้านบาท
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระมหากรุณาธิคุณแก่ราษฎรทุกหมู่เหล่าอย่างเท่าเทียมกันด้วยทรงตั้งพระราชฤทัยมั่นในการพระราชทานสิ่งที่จำเป็นและสิ่งที่ดีแก่ราษฎรติดตามได้ในสารคดีงานของในหลวงตอนพระมหากรุณาธิคุณที่เท่าเทียม
เหรียญเสมาทองคำภปร.พระราชทานองค์นี้แสดงถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงมีต่อข้าราชบริพารผู้ถวายงานรับใช้เบื้องพยุคลบาทเช่นเดียวกับราษฎรทั้งยากดีมีจนในเมืองชนบทชนกลุ่มน้อยหรือจะนับถือศาสนาความเชื่อใดล้วนได้รับพระมหากรุณาธิคุณโดยทั่วหน้า
คุณปู่ได้รับโอกาสถวายงาน ในหลวงรัชกาลที่ 8 ครับผมเป็นราชองครักษ์ส่วนมารุ่นพ่อผมก็ได้รับการถวายงานเป็นมหาดเล็กของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 องค์ปัจจุบัน ส่วน ผม ได้รับพระราชทาน ชื่อแล้วก็เหรียญเสมาทองคำภปร 1 เหรียญจากในหลวงรัชกาลปัจจุบันครับส่วนปัจจุบันผมป่วยไม่สบาย สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถก็ยังโปรดเกล้า ถวายให้ผมเป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงห่วงใยประชาชนที่ใช้รถใช้ถนนเกรงจะได้รับผลกระทบเมื่อมีขบวนเสด็จจึงได้มีพระราชกระแสรับสั่งให้แก้ไขปัญหาจราจรซึ่งปัจจุบันได้มีแนวทางการปฏิบัติของเจ้าหน้าที่ตำรวจในการถวายความปลอดภัยอาทิหากมีการเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชพิธี จะให้มีการปิดถนนช้าที่สุดและเปิดเร็วที่สุดและให้มีรถวิ่งสวนเลนได้เพื่อให้ประชาชนใช้ชีวิตประจำวันได้ตามปกติ เสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาปริญญาตรีตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2493 รวมระยะเวลากว่า 50 ปีและปัจจุบันยังทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระบรมวงศานุวงศ์เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ ไม่เพียงมีพระมหากรุณาธิคุณต่อราษฎรเฉพาะตอนเกิดและมีชีวิตอยู่แต่เมื่อวายชนยังได้เสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชทานเพลิงศพตำรวจทหารและพลเรือนที่เสียชีวิตจากการปราบปรามผู้ก่อเหตุและพระราชทานพวงมาลาหลวงวังหน้าหีบศพ พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้คณะบุคคลได้เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินและทรงรับเงินที่ราษฎรทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายโดยไม่ทรงถือว่าเงินจำนวนนั้นเพียง10 20 หรือ100 บาท ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณต่อทุกวงการทุกสาขาอาชีพของปวงชนชาวไทยแม้กระทั่งเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรการแข่งขันเพื่อพระราชทานกำลังใจแก่นักกีฬาพระราชทานรางวัลตุ๊กตาทองแก่ดาราและผู้สร้างภาพยนตร์พระราชทานรางวัลแผ่นเสียงทองคำแก่นักร้อง ทรงเอาพระราชหฤทัยใส่เรื่องฎีกาขอพระราชทานอภัยโทษเป็นอันมากทรงอ่านฎีกาหรือข้อมูลในคดีด้วยพระองค์เองอย่างละเอียดถี่ถ้วน ทรงช่วยให้นักโทษบางคนได้กลับมามีชีวิตใหม่และให้ได้รับความยุติธรรมอย่างที่จะพึงได้รับในฐานะที่เป็นคนไทยคนหนึ่ง นอกจากประเทศไทยแล้วคงไม่มีที่ไหนในโลกที่พระมหากษัตริย์จะออกไปแล้วประชาชนนั่งเล่าถึงความทุกข์แล้วก็พากันไปทอดพระเนตรจนถึงหลังบ้านเป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นว่าประชาชนรักพระมหากษัตริย์เหมือนลูกรักพ่อแม่ เมื่อมีเรื่องเดือดร้อนก็นึกถึงพ่อแม่ให้ช่วยเหลือโดยทรงใช้หลักทศพิธราชธรรมเพื่อให้พสกนิกรได้รับพระมหากรุณาธิคุณอย่างเท่าเทียมกัน
สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกร่วมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ความสัมฤทธิ์ผลของเส้นทางแห่งการพัฒนาส่งครองราชประโยชน์สุขเพื่อประชาราษฎร์ในสารคดีใต้ร่มพระบารมี วันนี้เสนอตอนฉันคือเยาวชนไทย เรียนรู้น้ำคือชีวิต ต้นทางเศรษฐกิจพอเพียง ติดตามกับคุณสมพิศบุตรสาระค่ะ
และทั้งหมดคือข่าวในพระราชสำนักประจำค่ำนี้ค่ะ คุณปฏิมากรใจอ่อนดิฉันบุญธริกาเอี่ยมคงศรีพร้อมทีมงานขอขอบพระคุณสำหรับการรับชม สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ